สวัสดีครับ นี่คือ insight News ช็อกหนักกระต่ายรับแยกทางสามีครูไพบูลย์เป็นแค่พ่อแม่ของลูก เราพยายามปรับเปลี่ยนและแก้ไขความบกพร่องซึ่งกันและกันมาโดยตลอด ก่อนหน้านี้ถูกหลายคนจับตาความสัมพันธ์ว่าเลิกกันหรือเปล่าสำหรับคู่ของกระต่าย พรรณนิภากับครูไพบูลย์เพราะช่วงที่ผ่านมาไม่ค่อยเห็นทั้งสองโชว์หวานถ่ายรูปคู่ลงเฟซบุ๊กเหมือนแต่ก่อน แถมเห็นกระต่ายขึ้นสถานะว่าโสด และยังมีโพสต์ข้อความอายอกหัก หรือเมื่อหัวใจคุณแตกสลาย สมองคุณจะเริ่มทำงานอีกด้วย ในขณะที่ครูไพบูลย์เปลี่ยนภาพปกบนเฟซบุ๊กเป็นภาพถ่ายครอบครัวพ่อแม่ลูกพร้อมหน้า แต่ไม่อีกกี่วันถัดมา ภาพปกดังกล่าวจะถูกแปลเปลี่ยนเป็นภาพของเจ้าตัวกับเพื่อนๆสมัยเรียน แต่ก็ยังเห็นครูไพบูลย์ได้เข้ามาตอบแฟนๆในคอมเมนต์ว่า เอ้ามาสั่งว่าคอยคือบทันหูว่าไปอีกละ เลิกกันพนะ ล่าสุดกระต่ายได้โพสต์ความสัมพันธ์ว่ากระต่ายขออนุญาตใช้พื้นที่ส่วนตัวของกระต่าย ชี้แจงเรื่องของกระต่ายและอาจารย์ไพบูลย์นะคะ ตอนนี้กระต่ายและอาจารย์ไพบูลย์เราได้ตัดสินใจแยกทางกัน เราได้เปลี่ยนสถานะจากสามีภรรยามาเป็นแค่พ่อและแม่ของลูกค่ะ เราพยายามปรับเปลี่ยนและแก้ไขความบกพร่องซึ่งกันและกันมาโดยตลอด เราทั้งสองคนจึงได้พูดตกลงกัน มีความคิดเห็นที่ตรงกัน และได้ทบทวนมาอย่างดีแล้วว่า ต่อจากนี้หนูจะขอสร้างสรรค์ผลงานเพลงต่อไป และขอทำหน้าที่แม่ให้เต็มที่ ขอบพระคุณมากๆค่ะ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ